ท่านนี่เบาได้เนาะยังหน่อยอยู่ <laughs> น้องยังเป็นตัวอ่อนอยู่น้องยังพูดไม่ได้นะครับ <coughs> หาเสียงกันเทสกัน <laughs> เทสเสียงกันเฮ้ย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  <laughs> ซ้อมเสียงนะ มันโตน้อยผลบอกว่าท่านใดๆซ้อมเสียงไม่กันไอ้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 ไปแล้วแม่ไปแทะไปแทะแม่ไปแทะมือแม่ <laughs> ใครอยากรู้ว่าตัวเท่าไหร่ มันตัวเท่ากล่องทิชชู่ มันเล็กกว่ากล่องทิชชู่เยอะยายยายยายเอากล่องทิชชู่ใส่สิ ทุกคนแม่ต้องฉีกออกก่อน แม่ฉีกกล่องทิชชู่ออกก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไซส์ขนาดไหนนะพี่ๆคำว่าเล็กก็คือ นี่กล่องทิชชู่กล่องนี้นะ เอากล่องทิชชู่เออนั่นแหละกล่องทิชชู่แกะออกมาเลยแม่ แกะออกมาเลย เดี๋ยวเราจะจับใส่กล่องทิชชู่นะ จะเทียบไซส์พี่ๆดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจิ๋วคำว่าจิ๋วก็คือจิ๋วแค่ไหนนะครับพี่ๆจิ๋วแต่แบบจิ๋วพริกขี้หนูนะ โอ้ยพวกแกไปนอนกันได้ไหมอยากให้พวกแกนอนทั้งวันขอวิธี how to ทำให้นอนทั้งวันได้ไหมครับพี่ๆนี่มันโอ๊ย
ถ่ายรูปไว้
<laughs> จะเป็นจากออกกล้องนี่หันหน้ามาหันหน้ามา
เอาใส่กล่องทิชชู่แล้วไปทิ้งเลยยายรำคาญมากเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวเชียว แต่ละค่ำแต่ละคืน กวนอยู่นั่นกัดอยู่นั่นเดี๋ยวก็หูเดี๋ยวก็
ขานี่ อันนี้คือใส่ในกระดาษกล่องทิชชู่นะ
เดี๋ยวกล้องที่จู
นี่กล่องทิชชู่
เอาตัวนั้นมา
โอ้ยมันกินแม่ยายยาย เดี๋ยว
ไงมันกัดบ่ได้มันแข็ง
เอา
แข็งพุ่นอ่ะ
ตัวไหนเอาตัวนี้วะ
เออโคตรแข็ง
มันไปกวนบาเขาใจไว้แล้ว ให้เขานอนกันยังไงเขานอน นี่ทุกพี่ๆเทียบกับใช้กล่องทิชชู่เลยนะ ว่ามันใหญ่แค่ไหนยายยงยกกล่องทิชชู่ขึ้น
อันนี้ใหญ่ <laughs> ตัวนั้นที่ออกตัวนี้มุดอย่างเดียว
ใช้กล่องทิชชู่มันมีอยู่แค่นี้เอง นี่ เทียบกับใช้กล่องทิชชู่ หนูตัวเล็กกว่ากล่องทิชชู่อีก
อ่ะรักก่อนรักก่อนรักหน่อยรักหน่อยจุ๊บจุ๊บ
<laughs> โอ้ยถึกตีนี้เลย <laughs> ไม่ได้กินไม่ได้ทำยังไงให้นอนนานๆอ่ะ มันดื้อมากอ่ะ รุ่นเนี้ย มันแบบว่ามันเป็นรุ่นชาร์จแบตที่รับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยอ่ะ เมื่อไหร่ที่มีแสงเขาก็จะดีดอ่ะแต่ว่าถ้าแบตหมดแล้วอ่ะ
น้ำมันโยนเก่ง
มันก็ถ้า
เอาตายแล้วตายแล้ว
แต่อุ้ย <laughs> หันหน้ามานี่สิ โอ้ยอีดาล่าหัดไหม เมื่อไหร่ที่แสงอาทิตย์หมดมันก็จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ก็คือมันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะในขณะที่
สวยมาไหวแล้วสวยเมื่อยสวยท้อ
มาข้าเจ้าก็จนซึมเนาะ
ทำไมไม่นอนสักที ทำไมแกไม่นอนสักทีฮะตัวแค่นี้แกเอาพลังงานมาจากไหนเยอะแยะแกไม่สงสารพี่ๆเขาเหรอฮะสงสารพี่ๆเขาไหมเอาพลังงานมาจากไหนเยอะแยะฮะไอ้เต้าขี้กระปุกน้อย
อุ๊ยแบงค์เอาขนมมาไปกวนแบงค์ไปกวนแบงค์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 ไปกวนแบงค์ไปกวนแบงค์ไปกวนแบงค์ นอนแล้วอู้นอนเลยนะลูกนะ อย่าตื่นนะ นอนนานๆเลยนะ
ปล่อยนอนนานๆเลยครับไม่ไหวครับไม่ไหวแต่เคลียร์ครับรู้สึกว่าเพลียมากเลยครับเวลาน้องตื่นเหนียวแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเดี๋ยวก็กัดหูกัดขากัดตากัดไหล่กัดหางกัดจนขนร่วงไปหมดแล้วเหนียวปีนหลังคาเหนียวยังยอมเลยครับ
นอนนานๆนะ ไม่ต้องรีบตื่นนะลูกนะ นอนนานๆนะลูกนะเออนอนนอนนอนอู้นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ขอลุงเก่งเลิกถ่ายคลิปเลยครับอยากให้อยู่เงียบๆกลัวตื่นครับให้นอนไปเลย
โอเคโอเค งั้นพี่ๆคลิปนี้เราไปก่อนนะ ให้น้องนอนนะ เพราะว่าสงสารไอ้ตัวใหญ่นะครับ ถ้าผมเสียงดัง นี่แบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว ถ้าผมเสียงดังน้องก็จะตื่นขึ้นมาอีก อันนี้แบตหมดแล้วดีใจกับข้าวเหนียวด้วย